ด่วนเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนอีกรอบ รอบนี้ยาว 11 วัน มีจังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของการเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง จากน้ำเค็มลุกไล่ รวมถึงในด้านของแนวโน้มฝนภาคใต้ อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำเค็มลุกล้ำ ในวันนี้ 30 พฤศจิกายน จนถึง 10 ธันวาคม 67 เนื่องจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมีระดับเพิ่มสูงขึ้น จึงมีโอกาสเกิดน้ำท่วม บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง ชุมชนนอกเขตแนวคันกั้นน้ำ และแนวเขื่อนชั่วคราว บริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรหรือแนวฟันหลอ 2. เฝ้าระวังระดับน้ำเค็มลุกล้ำ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำที่ใช้อุปโภคและบริโภค และการเกษตร จึงขอให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำเค็มลุกล้ำ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร นครปฐม และสมุทรสงคราม ที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของพื้นที่เสี่ยง ที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำล้นตลิ่ง ที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก แจ้งเตือนในวันนี้ 30 พฤศจิกายน 2567 แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ สอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง และอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน กระทบจนถึงในวันนี้ 30 พฤศจิกายน 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ปกคลุมถึงภาคใต้ทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ดึงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือให้ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณช่องแคบมะละกาและปลายแหลมมาลายูทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งประชาชนในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกควรระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรง โดยคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2 เมตร อันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กอ่าวไทยทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วย ส่วนประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ตอนบน จะมีอากาศเย็นลงและลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศา โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรงในช่วงนี้นะครับ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ 30 พฤศจิกายน 2567 บ้านโลทู 8.3 มิลลิเมตร ปานาเระ 8 นราธิวาส 12.1 รือสอ 8.8 สุไหโกรก 14 ตำบลแม่หวาด 12.3 บ้านมันนังสตา 5.7 20 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน สุไหโกรก 9 มิลลิเมตร นราธิวาส 5.4 รือสอ 3.7 บ้านโลทู 4.4 ปานาเระ 4.3 ปัตตานี 4.2 ยะลา 2.6 สะบ้าย้อย 3.5 จะนะ 3.2 นาทวี 2.8 ตำบลแม่หวาด 3.6 22 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ปัตตานี 2.7 ปานาเระ 4 บ้านโลทู 4.3 ยะลา 2.9 รือสอ 4.8 นราธิวาส 6 บ้านบันนังสตา 3.6 ตำบลแม่วาด 4.8 และสุไหโกรก 3.8 1 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ปัตตานี 4.6 ปานาเระ 7.3 นราธิวาส 5.6 บ้านโลทู 5.3 และสุไหโกรก 7.7 3 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่จะนะ 6 นาทวี 5.1 สบาย้อย 7.4 ปัตตานี 7.2 ปานาเร 5.8 บ้านโลทู 6.6 ยะลา 6.3 รือสอ 5.7 นราธิวาส 5.1 7 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านคลองแงะ 7 จะนะ 6.1 นาทวี 8.3 สะดาว 10.6 สบาย้อย 6.7 ปัตตานี 6.1 ปานาเร 7.4 บ้านโลทู 12.7 ยะลา 13.1 รือสอ 13.5 นราธิวาส 14 บ้านบันนังสตา 6.6 สุไหโกรก 10.3 9 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาบางพื้นที่สบาย้อย 13.8 ปัตตานี 5.5 ปานาเร 6.7 บ้านโลทู 13.8 ยะลา 32.2 รือสอ 32.6 บ้านบันนังสตา 22.2 และนราธิวาส 13.5 11 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่จะนะ 4.5 นาทวี 8.5 สบาย้อย 14.3 ปัตตานี 8.6 ปานาเร 7.2 บ้านโลทู 9.2 ยะลา 13.2 บ้านบันนังสตา 41.1 รือเสาะ 34.9 นราธิวาส 22.2 และสุไหโกรก 13.5 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 30 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาและสูงสุด 27-31 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว ลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 13-19 องศาและสูงสุด 28-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 19-22 องศาและสูงสุด 29-31 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด 20-25 องศาและสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาและสูงสุด 30-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาค จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงและจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาและสูงสุด 26-32 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 27-30 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ